สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุ มาใน อี พี ที่สามร้อยสามสิบนะคะ ราคาเดียวเลยวันนี้ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการไปเลยนะคะพี่คะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ พระเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆ มันๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแห้งๆมันๆนะคะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลย รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการที่หนึ่ง พระเนื้อดินนะคะ แห้งๆ เม็ดแร่มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่แน่ใจว่าเป็น วัดห้วยเขนหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ นี่นะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนสนใจก็ดูก็ให้ชอบเลยนะคะ ดูกันเอาเองเลย นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์แล้วกันเนาะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลย เคยผ่านการใช้งานมานะคะ เคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้รายการที่สอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆแห้งๆนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยนะ คาบกุคาบเก่าฝังในซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแห้งๆ รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ อันไหนด้านหน้าด้านหลังเราก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะคะ จะเขียนปีสองสี่หกห้านะคะ สองสี่หกห้า เป็นเหรียญแบบนี้ค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะอุ๊ย รายการนี้ เป็นรายการที่ห้าค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆตามสภาพเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หก เป็นพระขุดสะนะคะ เนี่ยนะ พระขุดสะเนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสะนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมเก่าๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก สามร้อยบาท พระขุดสะเนื้อผงนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆ มวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หก รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออ่า หลวงพ่อชินราชนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อชินราช เนื้อทองแดงลมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่ารุ่นยกช่อฟ้านะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อทองคำวัดแม่ละกา เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเขียนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อทองคำวัดแม่ละกานะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชนะคะ หลวงพ่อชินราช รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปด รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ จะเห็นคราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะ ตามซอกจะเห็นคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงใต้ฐาน สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของราคาถูกองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการนะคะพี่คะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้า <coughs> รายการที่เก้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ รุ่นเจริญพรบนนะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาท เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนนะคะ ด้านหลัง เนื้อชินแห้งๆเก่าๆสภาพดี เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดีรายการนี้เป็นรายการที่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้ องค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินมีน้ำหนักนะคะ ใบหน้าท่านเหมือน เป็นพระฤาษีนะคะ เป็นพระฤาษี เก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวยแห้งๆเก่าๆเป็นพระเนื้อชินมีน้ำหนักนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆแบบนี้เลย สภาพใช้ เก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาท รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้ม ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆ ลงรักแห้งๆร่อนๆนะคะ เก่าๆแบบนี้ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เนื้อโลหะสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆสวยๆแบบนี้ขอบเหรียญเป็นขอบเหรียญสตางค์ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เนื้อสีเงินเงินขอบเหรียญเป็นขอบเหรียญสตังค์ค่ะ <coughs> เนี่ยนะคะ เป็นขอบเหรียญสตังค์เก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่แน่ใจเนื้อนะคะ ไม่แน่ใจเนื้อ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆตามซอกเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ สายด่วนกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆ เนื้อหนึบๆเก่าๆนะคะ มีคราบลงรักปิดทองเก่าๆทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนื้อหนึบๆสภาพแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นลูกอมนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ลูกอมนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆสวยๆนะคะ สภาพดี สามร้อยบาทค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท ลูกอมนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆมาแบบนี้ เป็นลูกอมเนื้อผงค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆนะคะ สภาพดี สภาพสวย เนี่ยนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า เนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า สภาพตัวใบหน้าท่านชัดเจนแบบนี้เลย หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะ เส้นเหรียญสวยๆอยู่นะคะ เส้นเหรียญสวยอยู่นะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนปีสองห้าหนึ่งเก้า เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า เนื้อทองแดงรมดำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพเก่าแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่า สภาพสวยคลาสสิกมาแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สวยๆเก่าๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบกุ พระลีลาเนื้อดินเป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ พิมพ์สองหน้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลย ไม่ทราบกุนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ พระลีลาเนื้อดินพิมพ์สองหน้านะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะ เม็ดแร่ดอกมะขามแร่สีสวยชัดเจนแบบนี้เลย จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันจัดส่งฟรีกันทุกรายการไปเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแห้งๆนะคะ เหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพยังสวยอยู่ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานสวยเก่าแห้งๆนะคะ สภาพดี รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า <coughs> รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเก็บดีมากๆเลยนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นพระมเหสวนค่ะ ด้านหลังเป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นเนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมห่วง มาพร้อมมีห่วงนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชด้านหน้า ด้านหลังเป็นพระนเรศวรแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆ คราบกุคราบเก่ายังเห็นอยู่นะคะ องค์นี้ พระรอดเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าสวยๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดี เนี่ยนะคะ สวยเก่าคลาสสิกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นกะลาแกะลาหูค่ะ ไม่แน่ใจไม่ อ่า เอาเป็นว่าไม่ทราบหลวงพ่อแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกมานะ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นกะลาแกะลาหูนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ด้านหลังมีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ สวยๆเดิมๆ เป็นเนื้อกะลาค่ะ เนื้อกะลาแกะลาหูนะคะ แบบนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เนี่ยนะคะ กะลาแกะลาหูไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ด้านหลังมีรอยจานยันเห็นชัดเจนแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยเก่าเป็นเนื้อสีเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท เนี่ยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดนะคะ ของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลยนะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่มีบวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ